คนไม่อยากแก่เขาฝากถามว่ามีอะไรทำให้ไม่แก่ได้บ้าง
ถ้าคุณไม่อยากแก่คุณต้องรู้จักเทโลเมียร์ค่ะ
เทโลเมียร์คืออะไร
ตั้งใจฟังนะคะทุกคนเทโลเมียร์เนี่ยคือส่วนปลายของโครโมโซมป้องกันโครโมโซมและ DNA ของมนุษย์ไม่ให้โดนทำลาย ซึ่งถ้า DNA เราโดนทำลายเกิดปฏิกิริยา DNA damage ทำให้เราเนี่ยเป็นโรคเกิดอัตราการเสื่อมการชราภาพได้อย่างรวดเร็วนะคะนักวิทยาศาสตร์เขาก็ตั้งข้อสมมติฐานนะคะว่าเฮ้ยการแก่ของเราทำให้เทโลเมียร์สั้น หรือเพราะเทโลเมียร์สั้นทำให้เราแก่แต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ฝ้ายมีวิธีนะคะในการดูแลเทโลเมียร์นะคะไม่ให้สั้นหดลดปฏิกิริยาออกซิเดชันของเทโลเมียร์วันนี้เรามาฟังกันค่ะข้อแรกเลยนะคะคุณจะต้องรู้จักนาทีทองของการกลับไปเป็นหนุ่มสาว
นาทีทองคือ
ค่ะ 4 ทุ่มถึงตี 2ถ้าใครนอนได้ในช่วงเวลานี้นะคะร่างกายคุณจะเกิดการซ่อมแซมแล้วก็กลับไปเป็นวัยหนุ่มวัยสาวได้อันนี้คือเรื่องจริงอันดับที่2เลยคือการกินแบบเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็กินน้ำแร่นะคะคือการกินอาหารที่เป็น raw food ให้ได้มากที่สุดผ่านการแปรรูปน้อยที่สุดยิ่งดีมากๆค่ะอันดับที่3คือการออกกำลังกายไม่ต้องไปซีเรียสว่าจะต้องออกให้ตามโค้ชคนนั้นบอก30นาที40นาทีแค่เราได้ออกก็ดีกว่าการที่เรานอนอยู่เฉยๆแล้วนะคะก็แนะนำเป็นการเดินนะคะวันละ 19,000 นะคะจะดีมากๆเลยค่ะต่อไปเนี่ยเรามีพฤติกรรมการนอนการกินการออกกำลังกายแล้วนะสิ่งที่สำคัญในยุคนี้เลยที่ไม่พูดไม่ได้คือสารต้านอนุมูลอิสระ
สารต้าน
ฝ้ายแนะนำเลยให้กินแบบ compounding ที่มีหน้าที่ช่วยกันทำงานเป็นทีมเดียวกันมันจะได้มีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ Anti10 ที่ฝ้ายไว้วางใจให้ดูแลตลอดเลยเพราะว่าเขาเป็น super antioxidant มีตั้งแต่ astaxanthin King of Antioxidant นะคะและของเราเป็น Organic Astaxanthin ด้วยนะคะ ALA ที่ช่วย support การทำงานของวิตามินแล้วก็พวกเอนไซม์ต่างๆในร่างกายและวิตามินกลุ่ม reducing agent คืออยู่ในนี้แล้วค่ะทุกคนคือตัว Anti10 ตัวนี้1กระปุกนะคะครบมากๆเลยถ้าคุณอายุ30ปีขึ้นไปแนะนำควรรับประทานสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อช่วยลดการแก่แล้วก็ดูแลหลอดเลือด support การทำงานของอวัยวะที่สำคัญสำคัญในร่างกายของคุณลองดีค่ะตัวนี้จัดมาให้แล้วรับประทานแค่วันละ2แคปซูลพร้อมอาหารมื้อแรก
กินแล้วเทโลเมียร์เราจะไม่หดสั้น
กินแล้วจะลดปฏิกิริยาสั้นหดของเทโลเมียร์ค่ะทุกคนลองดูค่ะ